สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง 14 นาฬิกาค่ะ กรมการค้าต่างประเทศเตรียมเสนอปรับลดราคากลางการประมูลข้าวให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น หลังจากภาคเอกชนทั้งหมดที่เข้าประมูลเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางค่ะ นางดวงพรรอดพยาอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกล่าวว่า หลังจากมีการประมูลข้าวในโกดังของรัฐ 167,000 ตัน แต่ผู้ประกอบการเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางที่รัฐตั้งไว้ทั้งหมด ทำให้ไม่สามารถขายข้าวให้ได้ แต่จะนำราคาสูงสุดหลังจากเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเพิ่มราคาอีกครั้ง เสนอต่อพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรองประธานคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวพิจารณาในวันนี้ว่าสามารถที่จะยืดหยุ่นราคากลางได้หรือไม่ และคาดว่าจะทราบผลในสัปดาห์หน้าทั้งนี้ยอมรับว่ารัฐต้องการให้ราคาข้าวปรับเพิ่มสูงขึ้น แต่ก็ต้องเป็นราคาที่เหมาะสมด้วย แม้ว่าจะต่ำกว่าราคากลางบ้างเล็กน้อย ส่วนการที่ผู้ประกอบการเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางทั้งหมดนั้น เป็นเพราะอาจจะมีวิธีการคำนวณราคาที่แตกต่างกัน ซึ่งทางกรมจะนำมาพิจารณาประกอบในการประมูลครั้งถัดไป แต่สำหรับการประมูลล็อตแรกนี้จะไม่ปรับสูตรการคำนวณและราคากลางใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ไปต่อที่กกต.ค่ะ ก็เตรียมความพร้อมในการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ โดยหลังจากที่คสช.แต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาภายในวันที่ 13 สิงหาคม วันที่ 14 สิงหาคมค่ะ ก็จะเปิดให้องค์กรนิติบุคคลเริ่มเสนอชื่อได้ทันทีค่ะ นายสุภชัยสมเจริญประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดการประชุมชี้แจงสื่อมวลชนเพื่อเตรียมความพร้อมการสรรหาสมาชิกขออภัยค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมการสรรหาสภาปฏิรูปแห่งชาติโดยกล่าวว่าพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการสรรหาสภาปฏิรูปแห่งชาติพ.ศ. 2557 ออกแบบให้กระบวนการสรรหาเป็นไปโดยง่ายเปิดกว้างให้ทุกภาคส่วนมีสิทธิเท่าเทียมกันเพื่อให้สภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นองค์กรที่มีสมาชิกที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขทั้งนี้การสรรหามีระยะเวลาเพียง 50 วัน ซึ่งหลังจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาภายในวันที่ 13 สิงหาคม วันที่ 14 สิงหาคม กกต.ก็จะเปิดให้องค์กรนิติบุคคลเริ่มเสนอรายชื่อได้ทันทีสำหรับสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติมีหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์จัดทำแนวทางและข้อเสนอแนะเพื่อการปฏิรูปด้านต่างๆ เสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติคณะรัฐมนตรี คสช.หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ รวมทั้งพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญที่ต้องประกอบด้วยระบบการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม มีกลไก ขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสื่อมวลชนก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยเผยแพร่ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติให้ประชาชนรับทราบด้วยค่ะ ไปต่อที่ความเคลื่อนไหวในต่างประเทศค่ะ เด็กหญิงชาวอินโดนีเซีย ซึ่งก็เข้าใจว่าได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คลื่นสึนามิถล่มเมื่อ 10 ปีก่อนค่ะ ก็ได้คืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่แล้วค่ะ สถานีโทรทัศน์เมโทรทีวีของอินโดนีเซีย เสนอข่าวเด็กหญิง เราทาตุนจันนาวัย 14 ปี ซึ่งได้ถูกคลื่นสึนามิพัดหายไปในเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิครั้งใหญ่เมื่อปี 2547 และเชื่อกันว่าเด็กหญิงคงเสียชีวิตไปนานแล้ว อย่างไรก็ตามเด็กหญิงที่มีชื่อเล่นว่าแวนนี่ผู้นี้ ก็ได้มีโอกาสกลับมาหาพ่อแม่ที่แท้จริงในที่สุด เด็กหญิงจันนาเกิดในเมืองมูลาโบ จังหวัดอาเจเธอถูกคลื่นสึนามิพัดหายไปพร้อมกับพี่ชาย ขณะอายุได้ 4 ขวบ โดยหลังจากนั้นมาพ่อแม่ของเด็กก็ได้เฝ้าติดตามหาลูกสาว เพราะเชื่อว่าลูกยังไม่ตาย กระทั่งมีผู้มาพบจันนาอาศัยอยู่กับหญิงชราคนหนึ่ง ห่างจากบ้านเกิดราว 80 กิโลเมตร ส่วนพี่ชายยังคงสูญหายจนถึงบัดนี้ การได้พบหน้าลูกสาวอีกครั้งสร้างความดีใจอย่างที่สุดแก่ผู้เป็นพ่อแม่ ซึ่งก็กล่าวว่าไม่มีความคิดที่จะตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นบุตรที่แท้จริงของตนค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในอีก